การที่จะทำให้เป็นบ่อหอยขมน้ำใสนี้เราใส่ดินก็สามารถที่จะเป็นน้ำใสได้ครับ ข้างบนก็จะเป็นน้ำใส ไม่มีปัญหาครับ สะอาดเหมือนกัน มีดินไม่มีดินก็สะอาดเหมือนกันครับ ค่อยๆคลืบคลาน ไต่ไปตามผิวดินในก้นบ่อ อาหาร ปลาดุกเม็ดใหญ่ที่เราโขลกให้ละเอียดแล้วก็โรยลงไป เขาก็จะค่อยๆ เข้ามากินนะครับ ที่เหลือ ปลา ตัวเล็ก ก็จะกินภายในวันสองวันนี้ก็จะหมดครับก็จะไม่มี อาหารเหลือในก้นบ่อ ที่จะทำให้น้ำเสียไม่มีครับเพราะปลานี้ก็จะกินอยู่เรื่อยๆ ที่เหลือหอยก็จะกิน หอยขมเรามีสารอินทรีย์อยู่ในดินอยู่แล้วนะครับเป็นอาหารหลักของเขาอาหารนี้เป็นอาหารเสริมเข้าไป ถ้า สภาพอย่างนี้ก็ไม่น่าห่วงครับ ยังไงเสีย หอยชุดนี้เติบโตออกลูกในบ่อนี้แน่นอนครับ ก็จะ อัปเดตให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันไปเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าเราทำน้ำแล้วก็สภาพน้ำสภาพบ่อ ให้ลักษณะนี้ยังไงไงหอยขม โตได้แน่นอนครับ ให้โดนแดดบ้างครับลักษณะนี้ก็จะทำให้ บ่อของเรานี้มีตะไคร่น้ำเกิดขึ้น ก็จะเป็นอาหารของหอย แต่ไม่ใช่ว่าให้โดนแดดจน น้ำในนี้มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำในบ่อเรามีปริมาณจำกัด ถ้าโดนแดดมากๆนี้ อุณหภูมิน้ำร้อนขึ้นมานี่หอย มีปัญหาแน่นอนครับ ปลูกพืชน้ำครับอย่างบัวอเมซอนนี้ แล้วก็สาหร่ายหางกระรอก ลักษณะนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาจะทำให้บ่อ มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ เอามือจุ่มดูนี่น้ำเย็นพอเหมาะครับลักษณะนี้ ไม่ต้องห่วงครับ ปลาอยู่ได้หอยก็อยู่ได้ครับ การที่จะทำให้เป็นบ่อหอยขมน้ำใสนี้เราใส่ดินก็สามารถที่จะเป็นน้ำใสได้ครับ ดิน ก็จะอยู่ข้างล่าง ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นน้ำใส ไม่มีปัญหาครับ สะอาดเหมือนกัน มีดินไม่มีดินก็สะอาดเหมือนกันครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเป็นช่วงๆครับวันนี้อัปเดตให้เห็นนะครับหลังจากที่เรา ลงดินในบ่อหอยขมน้ำใสของเราไปได้สองอาทิตย์ หอยก็เจริญเติบโตแล้วก็อยู่แบบสุขสบายลักษณะนี้ วันนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ